สวัสดีครับ วันนี้ผมพอนโจจาก เอ็ม ที ซี นะครับ จะมาอัปเดตข่าวสารโมเดลใหม่ๆให้ฟังกันนะครับ ก็เปิดตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสกูตเตอร์รุ่นยอดนิยมระดับตลาดแตก เทรนด์การขับขี่เปลี่ยนกันเลยกับเจ้า xmax นะครับ ล่าสุดเปิดตัวกันที่ฝั่งยุโรปนะครับ กับ xmax สามร้อย Tech Max Plus สองพันยี่สิบห้า ครับ ที่ครั้งนี้อัปเกรดใหม่ใส่ชิลด์ไฟฟ้าและเทคโนโลยีอื่นๆเพิ่มเติม บอกเลยว่างานนี้ถูกใจสาวกมากๆครับสำหรับดีไซน์ภายนอกนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนอกจากสีสันใหม่นะครับที่มีให้เลือก สอง เฉดสีด้วยกันคือสีเทาเซรามิกและสีน้ำตาลเข้ม Dark Magma นะครับตัวรถนะครับยังคงโดดเด่นด้วยไฟหน้าคู่รูปตัว X นะครับและมี Daylight ที่เข้ากันอย่างลงตัว มองปราดเดียวก็รับรู้ได้ว่านี่คือรถในตระกูล Max เส้นสายของตัวรถเองก็ให้ความรู้สึกสปอร์ตและความพรีเมียมในแบบที่ใครๆก็ต้องหลงใหลจนต้องเหลียวมอง เบาะนั่งแบบ สอง ตอนก็ออกแบบมาให้นั่งสบายและเย็บด้วยด้ายสีกราไฟต์เพิ่มความพรีเมียมไม่เหมือนใครอีกด้วย ในส่วนของเครื่องยนต์นั้นยังคงเป็นเครื่องยนต์ Blue Core ที่เป็นเครื่องสูบเดียวระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับขนาด สองร้อยเก้าสิบสอง ซีซี ให้กำลังแรงม้าสูงสุด ยี่สิบเจ็ดจุดหก แรงม้าที่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด ยี่สิบเก้า นิวตันเมตรที่ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที โดยใช้น้ำมันจากถังขนาด สิบสามจุดสอง ลิตร ช่วงล่างของตัวรถนะครับก็ยังคงไม่ได้เปลี่ยนแปลง ระบบกันสะเทือนด้านหน้ายังเป็นโช้คแบบ telescopic ด้านหลังก็จะเป็นโช้คคู่ มีระบบเบรกเป็นดิสเบรกเดี่ยวทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมระบบเบรก เอ บี เอส แบบ สอง Channel แต่ที่สำคัญเลยครับ ตอนนี้มีระบบ อี เอส เอส หรือไฟเตือนเมื่อเบรกกระทันหันมาให้ใช้อีกด้วยนะครับ เพิ่มความปลอดภัยได้มากเลยทีเดียว ซึ่งเดี๋ยวนี้หลายๆค่ายต่างใส่ระบบนี้ให้กับโมเดลใหม่ๆของตัวเองกันหมดแล้วนะครับ ในส่วนของล้อนะครับก็จะเป็นล้อแม็กแบบไม่ต้องใช้ยางใน รัดมาด้วยยางขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบห้า และ หนึ่งร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสี่ หน้าหลังตามลำดับนะครับทีนี้ก็เข้าประเด็นกันสักทีนะครับสำหรับสิ่งใหม่ในโมเดลนี้นะครับเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเป็นหลักนะครับ ซึ่งก็คือการปรับปรุงเรื่องของ traction control นะครับให้มีการทำงานที่นุ่มนวลมากขึ้นนะครับมีหน้าจอสี ที เอฟ ที ใหม่ขนาด สี่จุดสอง นิ้ว ซึ่งตอนนี้ย้ายมาอยู่ในกรอบเดียวกันกับหน้าจอ แอล ซี ดี ที่มี backlight มาให้ในตัวนะครับไม่ใช่หน้าจอแบบ สอง ชั้นเหมือนโมเดลก่อนหน้านี้แล้ว แน่นอนว่าจอนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเพื่อใช้งานฟังก์ชันต่างๆของสมาร์ทโฟนได้โดยสะดวก รวมไปถึงใช้งานระบบนำทางได้อีกด้วย และที่พิเศษสุดๆเลยนะครับสำหรับรุ่น Tech Max Plus นะครับจะมีระบบอุ่นมือและอุ่นเบาะติดตั้งมาจากโรงงานมาให้ทุกท่านได้ใช้กันอีกด้วยยังมีอีกจุดหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ก็คือชิวหน้าปรับระดับด้วยไฟฟ้าที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ช่วยให้ชีวิตของคุณสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้เรื่องของความสะดวกสบายอื่นๆ ก็จะมีเรื่องของ Smart Key และช่องจ่ายไฟใหม่แบบ ยู เอส บี Type C นะครับ ในช่องเก็บของด้านหน้าก็มีมาให้อีกด้วย ส่วนเรื่องช่องเก็บของใต้เบาะนะครับ จุใจเหมือนเดิมครับ ใส่หมวกกันน็อกสองใบได้สบายๆหายห่วงส่วนเรื่องของการจำหน่ายคาดว่าราคาก็น่าจะมีเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ จากออปชันที่เพิ่มมากขึ้น แต่สำหรับคนที่อยากเท่นะครับ แต่ว่างบน้อยนะครับ ทางค่ายก็มีรุ่น standard จำหน่ายด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งตัวปกติก็จะไม่มีหน้าจอสี ไม่มีการตกแต่งแบบพิเศษแบบ Tech Max นะครับ แล้วก็ไม่มีชิลด์ปรับไฟฟ้า ไม่มีอุ่นมืออุ่นเบาะ หรือว่าระบบไฟเตือนฉุกเฉินเมื่อเบรกกระทันหันนะครับทว่างานนี้บ้านเราจะเปิดตัวจำหน่ายเมื่อไหร่นั้นก็คงต้องติดตามกันต่อไปครับ แต่เชื่อว่าไม่นานเกินรออย่างแน่นอนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆของวงการมอเตอร์ไซค์หรือว่าอยากจะติดตามรีวิวมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆ รีวิว gadget ใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามพวกเราผ่านทางช่องทางต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับ Facebook Fanpage นะครับ YouTube TikTok หรือว่า Instagram ก็ได้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ